โอ้ คุณยายได้หลายรอบแล้ว
น้องกระต่าย
โอ้ยน้องออกได้เหรอ น้องมุดเข้าไปได้เหรอลูก
เขาพูดเข้าไปได้
อืม
พาน้องไป ได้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 
<laughs>
ได้ตั้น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 
ดัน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 
ได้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  ตั้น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 
อ่า
ไปหาไปก็
สวัสดีค่ะ
ไปก็ก็ลงมดไหม
อะไรก็
ก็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 จูลงมด
อ๋อ อ๋อลูกไปก๊อกก๊อกลุงมดเหรอลูก
ใช่
ลุงมดยังลุงมดนอนไม่อิ่มเลยลุงมดนอนดึก
มดตอนดึก
ค่ะ ลุงมดนอนดึก เราต้อง เราต้องอะไรกันดีนะ
มันก็ต้องตีลุงมด
โอ้ยตีไม่ได้ค่ะ ลุงมดก็จะร้องไห้ไงป้าวิก็จะแบบ ป้าวิดูอยู่ป้าวิก็จะ ทำโทษน้องเพชรน้องพลอยเลยเพราะว่าน้องเพชรน้องพลอยไปตีลุงมดอย่างเงี้ยสงสารป้าวิเนาะสงสารป้าวิมากเลย
ไม่ใช่ผมไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้อันนี้ลุงมดหัวสาว
เอ้า
หัวสาวลุงมด
อ๋อหนูสงสารลุงมด หนูสงสารลุงมดมากเลยแต่ว่าหนูเข้าไปข้างในไม่ได้ ไปมันแดดละเราไปเก็บโต๊ะกันเอาเก็บช่วยกันหน่อยปะ ไปเก็บรถเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะช่วยกันเก็บนะคะ โอเค ช่วยกันเก็บเลยอ่ะเก็บไปเห็นไหมเห็นไหมโอเคไปช่วยกันมา
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่มายกช่วยกันยายชกยกด้วยอ่ะฮึบอ้าวเก่งมากค่ะมาเลยค่ะเอาพี่พลอยเก็บมาน้องเพชรเก็บไปโอ้ยประตูแหม ครั้งที่สามที่สี่แล้ววันนี้พังแน่นอน
โอ้
ชึบ ฮะไหนไหนโอ้ มันมันขึ้นลอยล้อมันลอย ไปค่ะเอาไปอีกฮึดฮึดเป็นไหมอ๋อนี่ไม่เป็นค่ะ ไปค่ะ โอ้โหมันลอย เข้าไปเลยลูกเอาเข้าไป เอาเข้าไปมาเอาคันนี้ด้วยนะ มาเอาจักรยานคันนี้ด้วยนะคะนี่ รถไฟฟ้านี่ ไฟฟ้าเก็บด้วย อึบมันตากแดดไม่ได้อ่ะ อ่ะ อ่ะหนูขับไปเลยค่ะ หนูขับขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวยายเปิดให้ เปิดตรงนี้อ่ะ ไปเลยค่ะ เข้าทางไหนเข้าทางนี้ค่ะ ได้ไหมอ่าหนูเข้าได้เข้าได้ลูกเข้าไปเลยพี่พลอยถอยค่ะพี่พลอยถอยถอยถอยมา อ่า ไอ้น้องเพชรเอาไปเก็บก่อน อ๋อจะให้ลิงนั่งด้วย อ่ะไปเก็บเลยค่ะอ่ะพี่พลอยถอยออกอ้าวชนพ่อหนูต้องดูทางสิลูกหนูต้องดูทางเอาหนูอ้าวหมุนไป หมุนไปดูทางดูทาง ดูดู โอ๊ย ทำไมไปอย่างนั้นล่ะลูก อีหลากะหักออกตัว ไม่หักออกจากรถเอออย่างนั้นน่ะดูทางไป ใช่เลยถูกต้องค่ะ ไปเลยค่ะ โอเคเก่งมากปิดสวิตช์ด้วย โอเค thank you
โอ้ น้องเพื่อนน้องจะไปโรงเรียน
ฮะ
น้องจะไปเที่ยว
อ๋อจะไปหนูออกไปฝั่งโน้นนะ หนูเลี้ยวออกไปฝั่งโน้น มา
เออไปเปิดลิงเลย
เอออะไรคะ
หนูไปเปิดลิงเลย
อ่ามีคนเอาถอยออกมาแล้วอะ
น้องน้องน้อง
ชนแล้วค่ะไม่พี่พี่พลอยขับเอาเลยพี่พลอยขึ้นแล้วก็ขับเลี้ยวไปอย่างเงี้ยขึ้นรถเลยค่ะพี่พลอยขึ้นรถเลย พี่พลอยขึ้นรถ